สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ EP 11 นะคะ เปิดเรื่องมาที่หมออูจินเนี่ยแบกหมอคิมออกมาจากห้องนะคะ หมอฮเยจินเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็รีบโทรรายงานกับหมอปาร์คค่ะ ในส่วน ER นะทุกคนก็มาลุมดูอาการของหมอคิมค่ะ พอตรวจดูแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แต่ว่าหมอมุนจองบอกว่าให้พาหมอคิมไปเอ็กซเรย์ พอจะพาหมอคิมไปเนี่ยหมอคิมก็ฟื้นค่ะ บอกว่าไม่ต้องหรอกเขาไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็ไม่ยอมไปเอ็กซเรย์นะคะ สุดท้ายแล้วพี่พยาบาลโอก็แผดเสียงค่ะ บอกว่าคุณหมอคิมคุณช่วยฟังเราหน่อยได้ไหม เราแค่ขอให้คุณไปตรวจเอง แล้วทำไมคุณบาดเจ็บคุณถึงไม่บอกเรา เราจะได้รักษาให้ มองออกไปสิ นี่ทุกคนไม่ได้กลับบ้านเพราะทุกคนเป็นห่วงคุณนะ ช่วยทำตัวดีๆได้ไหม <laughs> สุดท้ายแล้วหมอคิมก็เลยยอมค่ะ <laughs> ต้องให้พี่พยาบาลโอระเบิดพลังนะคะ ภาพตัดมาที่ประธานโดค่ะ ตอนนี้เขารู้อาการของหมอคิมแล้วนะ ว่าหมอคิมเนี่ยหมดสติล้มไปในห้อง เขาก็เขียนอะไรบางอย่างลงไปบนกระดาษนะ แล้วก็ให้เลขาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ภาพตัดกลับมาที่หมอคิมนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> admit เรียบร้อยนะ หมอมุนจองกับหมออูจินก็มาพยายามซักประวัตินะคะ ถามว่าปวดตรงไหนอีกไหม มองภาพซ้อนไหม หรือว่าวิงเวียนศีรษะไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่หมอคิมก็บอกเลี่ยงๆนะคะ บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร หมออูจินก็เลยถามว่าแล้วตอนที่อยู่ในห้องผ่าตัดที่อาจารย์มือชาไปอ่ะ ผมเคยเห็นอาจารย์เจ็บข้อศอกด้วยนะ แต่หมอคิมก็บอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของหมอศัลย์ทั่วไป เราก็ออกไปได้แล้ว ตอนนี้เขาเป็นคนไข้เขาต้องการพักผ่อน หมออูจินทำท่าจะถามต่อนะคะ แต่ว่าหมอมุนจองก็เลยบอกว่าให้หมออูจินเนี่ยเดินออกมาค่ะ ภาพตัดมาที่ผู้ชายคนนึงค่ะ เขาบอกว่าเขาจะรับงานที่เสนอนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปที่นั่นเองค่ะ ใครอีกแล้วเนี่ย งานอะไรไม่รู้นะคะ แต่ไปที่ไหนเนี่ย ไปที่ทนดำแน่นอน <laughs> ไม่ต้องสืบนะคะ แล้วภาพก็ตัดมาในเช้าวันต่อมาค่ะ หมออึนแจที่นอนพักอยู่ที่ห้องพักแพทย์เนี่ยก็ตื่นนอนแล้วค่ะ เธอตื่นมาเห็นซากกองขนมเนี่ยก็ตกใจเลย เธอนึกย้อนกลับไปตอนเมื่อคืนนะคะ ก็พบว่าตัวเองนี่แหละค่ะที่เป็นคนกินขนมทั้งหมดนี่นะ ไหนบอกว่าไม่กินแป้งหลัง6โมง แต่ว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์จากการกินยาที่หมอคิมให้หรือเปล่า อันนี้เรื่องยังไม่เฉลยนะคะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ชายปริศนาเนี่ยเดินทางมาถึงโรงพยาบาลทนดำแล้วค่ะ เขาเดินมาเห็นป้ายที่เขียนชื่อของหมอซออูจินเนี่ย เขาก็พูดออกมาว่านี่แกมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่เองเหรอ หมออุนแจเดินมาเห็นนะคะ เธอก็เลยทักขึ้นมาค่ะ บอกว่ารุ่นพี่ฮยอนจุน อ๋อ ชื่อนี้เคยโผล่มาตอนไหนจำได้ไหมทุกคน ตอน EP 1 นั่นเองค่ะ คนที่หมออูจินไปเปิดเผยไง จำได้ไหม ที่แพนบอกว่าให้ดอกจันชื่อนี้ไว้นะคะ มีตัวตนจริงๆด้วย น่าจะมาตามแก้แค้นหมออูจินนะคะ ภาพตัดมาที่หมอคิมเนี่ยก็มาเดินตรวจคนไข้ ICU ค่ะ แล้วใส่สครับเรียบร้อยพร้อมตรวจ หมออูจินก็ไม่พอใจนะคะ บอกว่าให้หมอคิมไปพัก เดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะ run test หมอคิมเพิ่ม แต่หมอคิมก็บอกว่าไม่ต้องตรวจอะไรเยอะแยะหรอก เขาไม่เป็นอะไร หมออูจินก็เลยบอกว่าไม่ต้องปกปิดอาการหรอก มันไม่ดีนะที่ต้องซ่อนอาการบาดเจ็บอ่ะ เขาพูดกับหมอคิมนะคะ บอกว่าผมขอร้องจริงๆนะอาจารย์ ไปตรวจเถอะนะครับ หมอคิมก็นิ่งไปเลยค่ะ ภาพตัดมาที่หมออึนแจเนี่ยมานั่งคุยกับรุ่นพี่ฮยอนจุนนะคะ เธอถามว่าหมอฮยอนจุนเนี่ยมีเรื่องอะไรกับหมออูจินเหรอ แต่เขาก็ไม่ตอบนะคะ บอกให้หมออึนแจเนี่ยโทรหาหมออูจินให้เขาหน่อย หมออึนแจก็เลยแกล้งทำเป็นโทรนะคะ แต่ว่าโทรมาหาหมออารึมค่ะ หมออารึมก็รับสายแล้วก็บอกว่านี่อารึมนะไม่ใช่อูจิน แต่หมออึนแจก็ยังทำเป็นเหมือนกับว่าคุยกับหมออูจินอยู่ค่ะ บอกว่า เนี่ยฟังเสียงแล้วดูไม่ค่อยดีเลย นายป่วยใช่ไหมโอเคโอเค ถ้าป่วยก็พักเถอะไม่ต้องมาทำงานหรอก แล้วก็วางสายไปค่ะ เธอบอกหมอฮยอนจุนนะคะ บอกว่าวันนี้หมออูจินคงไม่มาทำงานน่ะ รุ่นพี่คนนี้ก็จับโป๊ะได้นะคะ บอกว่านี่เธอคิดว่าฉันโง่เหรออึนแจ เอาโทรศัพท์มานี่ ขณะนั้นหมออูจินก็เดินเข้ามาที่ห้องพักค่ะ ปะเข้าเต็มๆกับรุ่นพี่ที่เขาเคยเปิดเผยข้อมูลนะ หมออูจินก็บอกว่าให้หมออึนแจเนี่ยออกไปก่อนค่ะ เธอก็เลยเดินออกมาค่ะ ภาพตัดมาที่ประธานโดเรียกผอ.ปาร์คมาคุยนะคะ เขาถามว่าอาการของหมอคิมเป็นยังไงบ้าง แต่ผอ.ปาร์คก็บอกว่าคงไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ ประธานโดก็เลยบอกว่าเขาผิดหวังนะที่หมอปาร์คไม่ยอมมารายงานเขาเรื่องของหมอคิมเนี่ยผอ.ปาร์คก็เลยพูดนะคะ บอกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะเริ่มเดินเกมจริงๆจังๆแล้วล่ะ เกมอะไรอีก แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอคิมนะคะ เขาทำแผลให้ตัวเอง แล้วในขณะนั้นเขาก็มีโทรศัพท์เข้ามาค่ะ พอเขารับโทรศัพท์เนี่ย ก็เป็นสายของหมอซอจองโทรมาค่ะ คิดถึงหมอซอจองจัง เขาก็คุยประมาณว่างานวิจัยของหมอซอจองเนี่ยดีมากๆเลยนะ แล้วก็บอกให้หมอซอจองเนี่ยดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ แล้วก็วางสายไป ภาพตัดมาที่หมออูจินกับรุ่นพี่ฮยอนจุนนะคะ ทั้งสองคุยกัน หมอฮยอนจุนก็บอกว่าหลังจากที่หมออูจินเปิดโปงเขาแล้วอะชีวิตเขาก็ลำบากมากเลย เมียก็มาขอหย่า แถมไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเขาเข้าทำงานอีก ใบประกอบโรคศิลป์ก็โดนระงับไปอีก 3 ปี ก็ถามหมออูจินนะคะ ถามว่าทำงานที่นี่เงินดีเหรอ แล้วจ่ายหนี้หมดหรือยัง แต่หมออูจินก็บอกว่าเขาไม่อยากคุยเรื่องนี้นะคะ เขาทำท่าจะเดินออกไป หมอฮยอนจุนก็เลยเอานามบัตรมาให้หมออูจินค่ะ บอกว่าเขาพอจะมี connection อยู่บ้างนะ ถ้าอยากได้เงินดีๆเขาแนะนำโรงพยาบาลให้ได้ เงินเดือนเพิ่มขึ้น 150% แต่เขาขอค่านายหน้าแค่ 30% พอ แต่หมออูจินก็บอกว่าเขาไม่สนใจหรอก เขาทำท่าจะเดินออกมานะ แต่หมอฮยอนจุนก็บอกว่าไอเด็กเวร แกน่าจะรู้สึกผิดหน่อยนะที่แกทำกับฉันแบบนี้ หมออูจินก็เลยบอกว่าแล้วรุ่นพี่ล่ะ รุ่นพี่ดูเหมือนจะไม่สำนึกผิดเหมือนกันนะ แล้วเขาก็เดินออกมาค่ะ เขาเดินมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ หมออึนแจก็เดินมาเข้ามาถามค่ะ ถามว่ามีเรื่องอะไรกันหรอ เรื่องของนายกับรุ่นพี่ก็ผ่านมานานมากแล้วนะ เป็นปีแล้วเนี่ย ทำไมรุ่นพี่เขายังแค้นนายอยู่อีกล่ะ ถ้าเขาข่มขู่นายอ่ะ นายแจ้งตำรวจได้นะ เอาทนายไหม ทนายเพื่อนแม่ของฉันเก่งนะ หมออูจินก็รำคาญนะคะ ก็เลยถามว่าทำไมต้องสนใจเรื่องของเขาขนาดนั้นฮะ เธอก็เลยบอกว่าเธอเป็นห่วงหมออูจินยังไงล่ะ เพลงซึ้งก็ขึ้นนะคะ หมออึนแจเขินๆนะคะ ก็เลยแกล้งตอบไปว่าถ้าตอบไปแบบนั้นก็ทำให้นายรู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะ ขอโทษด้วยละกัน หมออูจินก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกไม่ดีหรอก แต่เขาคงนอนไม่หลับไปหลายวันเลยแหละ เพราะคิดว่าหมออึนแจเนี่ยจะชอบเขาหรือเปล่านั่นเองค่ะ <laughs> หมออึนแจก็นิ่งไปเลยค่ะ หมออูจินได้รับข้อความนะคะ เขาก็เลยต้องเดินออกไปค่ะ ถ้าตัดมาที่ห้อง ER นะคะ หมออารึมพี่พยาบาลโอ รวมถึงพยาบาลพักก็มาดูคนไข้คนนึงที่ปวดท้องมากๆนะ หมออารึมก็มาตรวจคนไข้นะคะ คนไข้ก็ปวดมากๆเลย เธอก็วินิจฉัยว่าคนไข้เนี่ยน่าจะเป็นเยื่อบุในท้องอักเสบนะคะ น่าจะกระเพาะทะลุเนาะขณะนั้นหมอฮยอนจุนก็มายืนมองอยู่ที่ ER ค่ะ พอหมออูจินเดินเข้ามา เขาเห็นหมอฮยอนจุนเดินออกไปแล้วค่ะ หมอฮยอนจุนต้องมาที่ทนดำแน่ ดูไม่น่าจะใช่ตัวเอ็กซ์ตร้านะคะ น่าจะเป็นตัวละครหลักอยู่ หมออารึมก็มารายงานเคสกับหมออูจินนะคะ หมออูจินก็เลยบอกว่าโอเคเคสนี้ต้องผ่าตัด เดี๋ยวเขาจะผ่าตัดเอง ให้โทรตามหมอนำให้หน่อย หมอฮยจินก็เดินเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวเธอจะเข้ามาผ่าตัดแทนหมอนำเองค่ะ ภาพตัดมาที่หมอโฮจุนกับทีมหมอปาร์คนะคะ ก็มาต้อนรับคนไข้คนหนึ่งค่ะ เป็นเคส VIP ของหมอปาร์คนะ เขามองหมออึนแจเหมือนชอบนะคะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องของหมอคิมค่ะ เขาก็พยายามยืดเส้นยืดสายนะคะ แล้วก็สังเกตว่าทำไมโรงพยาบาลมันเงียบจัง เขาเลยเดินมาที่ห้อง ER ค่ะ ก็เห็นนางพยาบาลจากโรงพยาบาลกอแดเนี่ยมาประจำการอยู่ที่ห้อง ER หมอมุนจองเดินเข้ามาทักถามว่าทำไมไม่พักผ่อน หมอคิมก็เลยบอกว่าก็เขาเห็นว่าโรงพยาบาลมันเงียบแปลกๆน่ะหมอมุนจองก็เลยบอกว่าพอดีมีเคสคนไข้เยื่อบุท้องอักเสบมาน่ะ ทุกคนก็เลยไปดูเคสนั้น หมอคิมก็ถามว่าแล้วนางพยาบาลพวกนั้นเป็นใคร หมอมุนจองก็บอกว่าเป็นคนของผอ.ปาร์คนะคะ เขาถามหมอคิมว่านี่จะผ่าตัดรักษาข้อมือเมื่อไร หมอคิมก็บอกว่าเขายังไม่รู้นะคะ หมอมุนจองก็เลยบอกว่ายิ่งอาจารย์รักษาเร็วน่ะมันก็ยิ่งหายเร็วนะ แล้วมันก็ดีกับโรงพยาบาลดีกับพวกเราด้วย หมอคิมก็นิ่งไปเลยค่ะ ภาพตัดมาที่ห้องผ่าตัดของหมออูจินนะคะ พอเขาผ่าตัดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็นิ่งไปเลยนะ เขาบอกว่าท่อน้ำดีของคนไข้มันแปลกๆอะ่ะเหมือนท่อน้ำดีกับลำไส้เล็กมันเชื่อมกันนะคะ อะไรประมาณนี้นะ หมออูจินก็เลยสั่งให้นางพยาบาลเนี่ยบันทึกภาพไว้นะคะ หมอฮเยจินก็มองแปลกๆนะ พอผ่าตัดเสร็จเนี่ยเธอก็มาคุยกับหมออูจินค่ะ เธอบอกว่าให้ปิดเรื่องนี้ไว้เถอะ หมออูจินก็ถามว่าทำไมน่ะ หมอฮเยจินก็บอกว่าถึงบอกไปมันก็เท่านั้นน่ะ แถมมันก็ไม่ได้มีอาการอะไรส่งผลกระทบกับร่างกายของคนไข้เลยนะ แต่หมออูจินก็บอกว่าแต่คนไข้ก็มีสิทธิ์รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขา หมอฮเยจินก็เลยบอกว่าอย่าก่อเรื่องเหมือนตอนอยู่โรงพยาบาลเก่าได้ไหม แต่หมออูจินก็บอกว่าขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง แต่ผมดูแลตัวเองได้ แล้วก็เดินออกไปค่ะ ภาพตัดมาที่ลูกชายของคนไข้ VIP ของหมอปาร์คนะคะผอ.ปาร์คเนี่ยก็สั่งให้ผู้จัดการจางเนี่ยดูแลคนไข้ให้เป็นอย่างดีนะ แล้วเขาก็เดินออกมาค่ะ เขาถามผู้จัดการจางว่าเนี่ยหมออึนแจชื่ออะไรหรอ นี่ไง ชอบจริงด้วยนะคะ ภาพตัดมาที่ ER ค่ะ พยาบาลโอรู้เรื่องแล้วนะคะ ว่านางพยาบาลจากกอแดมายึด ER เธอเลยเดินมาอาละวาดกับคนของหมอปาร์คค่ะ คนนี้จำได้ เขาเคยออกมาในซีซั่น1แล้วนะคะ ตอนที่บอกหมอดงจูว่าหมอซอจองชอบหมอดงจูจำได้นะคะ ผู้ชายคนนี้บอกกับพี่พยาบาลโอว่าคุณมาอาละวาดกับผมอ่ะคุณก็ไม่ได้อะไรหรอก ผมก็รับคำสั่งมาอีกทีนะ แล้วก็นางพยาบาลพวกนั้นก็ไม่ได้ขัดขวางการทำงานของทีมพวกคุณนี่ พวกเธอทำหน้าที่แค่รับโทรศัพท์แค่นั้น แล้วภาพก็ตัดมาที่ ER ค่ะ มีสายโทรศัพท์เข้ามาเป็นคนไข้ที่ตกจากที่สูงนะคะ แต่นางพยาบาลจากกอแดนเนี่ยก็บอกว่าให้ส่งไปโรงพยาบาลอื่นนะ เพราะตอนนี้ ER ของโรงพยาบาลทนดำเต็ม หมออินซูกับหมออารึมก็งงเลยค่ะ ห้องออกจะโล่ง พยาบาลของหมอปาร์คนะคะ ก็เลยบอกว่าต่อไปคนไข้ของผอ.ปาร์คจะถูกส่งมาที่ทนดำ เดี๋ยวต่อไปคุณก็จะมีหน้าที่ประจำอยู่ที่ห้องผ่าตัด ไม่มีเวลามาที่ ER หรอก ลดเคสที่ห้องฉุกเฉินก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้ว พี่พยาบาลโอก็โมโหเลยนะคะ เธอบอกว่าเราไม่เคยปล่อยให้คนไข้วิ่งหาโรงพยาบาลเองเลยนะ พยาบาลคนนั้นก็บอกว่ามันเป็นคำสั่ง ร้องเรียนไปมันก็ไม่เปลี่ยนคำสั่งหรอกนะ พี่พยาบาลโอก็สิ้นหวังเลยค่ะ พยาบาลพักเดินมาได้ยินก็สิ้นหวังด้วยเช่นเดียวกัน ภาพตัดมาที่หมออูจินเนี่ยเขาจะมาดูคนไข้ที่เยื่อบุท้องอักเสบนะคะ เขาเดินมาเจอผอ.ปาร์คกับหมอจุนโฮที่อยู่ในห้อง เหมือนผอ.ปาร์คเนี่ยสั่งให้หมอจุนโฮไปพูดคุยกับคนไข้นะผอ.ปาร์คหันมาเห็นหมออูจินก็เลยบอกว่าให้หมออูจินเนี่ยตามเขาไปคุยที่ห้องค่ะ พอเข้ามาที่ห้องของผอ.ปาร์คแล้วเนี่ยผอ.ปาร์คก็บอกว่าหมออูจินไม่ต้องไปบอกคนไข้หรอกแต่หมออูจินก็บอกว่าหมอที่ผ่าตัดให้คนไข้เคสนี้เขาทำพลาดนะ เอาท่อน้ำดีคนไข้ออกไปแบบนั้นอ่ะ คนไข้สมควรรู้ ผอ.ปาร์คก็เลยบอกว่าแต่มันไม่ส่งผลอะไรกับคนไข้เลย แถมบอกไปก็จะทำให้หมอคนอื่นๆเนี่ยรับผิดไปด้วยนะ หมออูจินก็เลยโมโหนะคะผอ.ปาร์คก็พูดเสริมเข้าไปด้วยนะคะ บอกว่าคนเป็นหมอเนี่ยควรที่จะได้อยู่โรงพยาบาล จะไปเสียเวลาขึ้นศาลเสียเวลาทำงานวิจัยไปทำไม นายต้องการให้เขารับผิดชอบ แล้วการที่เขาไปเสียเวลาอยู่ในศาลน่ะมันคือสิ่งที่นายต้องการหรือไง แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะ บอกว่าเขารู้นะว่าหมอที่ผ่าตัดคนนั้นเป็นใคร เดี๋ยวเขาจะโทรไปบอกเอง ถ้าหมอคนนั้นรู้ข้อผิดพลาดแล้วก็สำนึกผิดมันก็จบแล้วโอเคเปล่าแต่หมออูจินก็ไม่โอเคนะคะผอ.ปาร์คยื่นมือมาบอกว่าให้ส่ง USB ที่หมออูจินถ่ายคลิปไว้ แต่หมออูจินก็นิ่งไปนะคะ เขากำหมัดแน่นแล้วบอกว่าไม่ ผมจะไม่ส่งคลิปให้คุณ ถ้าผอ.รู้ว่าหมอคนไหนที่เป็นคนผ่าตัดให้คนไข้คนนี้ ก็ช่วยบอกให้เขามาที่นี่เพื่อที่จะมาสารภาพกับคนไข้ด้วยเหอะ ผมจะเก็บคลิปไว้จนถึงวันพรุ่งนี้เย็นเท่านั้นนะ พูดจบเขาทำท่าจะเดินออกมาค่ะผอ.ปาร์คก็เลยถามว่าอยากรู้ไหมว่าหมอที่ผ่าตัดพลาดคือใครหมออูจินก็หันมานะคะ ถามว่าแล้วเขาจำเป็นต้องรู้หรอผอ.ปาร์คก็เลยบอกว่าก็คิดว่าหมออูจินควรจะรู้ไว้นะ หมอที่ทำพลาดก็คือหมอชาอึนแจยังไงล่ะ หมออูจินก็นิ่งไปเลยค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องของหมอคิมนะคะ มีคนมาเคาะห้องเขานะ คนนั้นคือหมอทรงนั่นเองค่ะ แล้วเรื่องก็จบกันใน episode ที่ 11 ค่ะ โอ้โห เรื่องราวเข้มข้นจริงๆ หมออูจินจะทำยังไง จะเลือกที่จะ save คนที่ตัวเองรักกับความหลักการความถูกต้องนะ ว่าจะเลือกทางไหน ทุกคนว่าเลือกทางไหน แพนว่ามันมีตรงกลางที่เจอกันได้นะ ถ้าจะบอกให้หมออึนแจไปสารภาพเนี่ยมันก็น่าจะไม่เป็นไรมั้ง เพราะว่าอาการมันก็ไม่ได้ส่งผลกับร่างกายคนไข้เนาะ แต่ก็อาจจะถูกร้องเรียนได้นะคะ อยู่ที่ว่าหมออูจินตัดสินใจยังไงนะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ใกล้จะจบแล้วนะซีซั่น2มีแค่ 16 ตอนเท่านั้น ฝากติดตามกันไปจนถึงตอนจบเลยนะคะ
ありがとうございます。